ปู่แล้วอันนี้ไปเอาไปทิ้งไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้แล้วเดี๋ยวจะทุบให้ดูเลย ก็ลาหมดแล้วนี่ไงถอนแล้วไง นี่ไง นี่นะ นะเคลื่อนโมถอน เนี่ยพุทธคอนทาถอนยะหลุดลอยเลื่อนเคลื่อนด้วยนะโมพุทธายะ ทั้งเบิกทั้งถอนหมดแล้ว หาไอ้ ถุงปุ๋ยมันจะแข็งแรงกว่านะ ไว้เดี๋ยวเวลา
นี่อยู่นี่ครับเอามา
มันเยอะนะไอ้พวกนี้เดี๋ยวจะไปทิ้งให้พวกเขาเรียกว่า ของเครื่องประกอบเนี่ย เพราะบางตัวบางอย่างเราต้องตรงเนี้ย ไปทิ้งชัวร์ๆไม่ได้